สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเบลในช่อง NAEL เหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากหลาย ๆ คลิปที่ปล่อยมาในช่อง NAEL นะครับ คลิปที่ดูแล้วคนสนใจเยอะที่สุดเนี่ยก็คือคลิปเกี่ยวกับการลดไขมัน โดยเฉพาะเกี่ยวกับหัวใจ Heart Rate Zone สอง นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ คนเนี่ยถามผมเหมือนกันในแบบ Inbox Message Messenger ส่วนตัวใน Facebook ของผมนะครับ ก็ถามว่าถ้าเกิดอยากจะหัวใจโซนสองเนี่ยต้องวิ่งความเร็วเท่าไหร่ ต้องความชันเท่าไหร่ ปั่นจักรยานต้องเกียร์อะไร ซึ่งผมบอกเลยว่าผมตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าการที่หัวใจเราอยู่โซนสองเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ร่างกายของคนคนนั้นจริงๆ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เดินลู่เลย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนสมาธิสั้น เป็นคนไม่ชอบแบบในการแบบอยู่ในจดจ่อที่เดียวแบบ ทางเดียวตลอด หกสิบ นาที เจ็ดสิบ นาทีเนี่ยผมทำไม่ไหวนะครับ ผมชอบแบบหันไปหันมาแบบแบบ ขยับร่างกายตัวเองหมุนไปทั่ว ผมก็เลยเลือกวิธีเป็นกระโดดเชือกลม กระโดดเชือกลมคืออะไร คือเราไม่ต้องใช้เชือกจริงๆ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ คือใช้มือของเราเนี่ยแกว่งแล้วก็กระโดด กระโดดสองขาพร้อมกันบ้าง สลับเตะขาสลับขาหนึ่งบ้าง นี่คือวิธีการออกของผม หรือบางทีผมก็ชกมวยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีสมาร์ทวอชเครื่องที่จับอัตราการเต้นของหัวใจของเรา ซึ่งสำคัญมากๆ ผมเนี่ยจะดูตลอดดูทุกๆแบบ สามสิบ ยี่สิบ วิเลยก็คือปุ๊บก็ดูตลอดว่าเอ๊ะหัวใจเราเนี่ยตอนนี้มันขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะมันเป็นยังไงเอ๊ะมันต่ำไปมันสูงไป ซึ่งจะบอกว่าตอนที่ผมกระโดดเชือกแรกๆเนี่ยข้อดีคือมันไม่ต้องใช้พื้นที่เนาะมันแบบสี่เหลี่ยมพื้นที่สี่เหลี่ยมช่องเดียวก็ก็ทำได้แล้ว ข้อสองคือตอนแรกผมทำเนี่ยสองขาพร้อมกันเนี่ยแป๊บเดียวหัวใจผมแบบหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเลย แต่ตอนนี้ผมทำมาเป็นปีๆแล้วก็คือหัวใจอยู่แบบหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบประมาณเนี้ยคือแบบมันน้อยมากๆนะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันคุ้นชินหนึ่งคือมันคุ้นชินสองคือหัวใจและหลอดเลือดของเรามันก็แข็งแรงขึ้นนะครับกับกิจกรรมแบบนี้นะครับเพราะว่ามันก็คุ้นเคยกับอ๋อออกแบบนี้หรอแต่พอหัวใจผมเนี่ยเต้นช้าลงผมก็จะมีทริคเด็ดของผมนั่นคือการ squat พอผม squat ปุ๊บเนี่ยโอ้โหหัวใจผมวูบขึ้นมาเลยครับแบบหนึ่งร้อยสามสิบเลยอันนั้นก็คือการปั๊มการเล่นกับอัตราการเต้นของหัวใจของผมนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่ทำกิจกรรมไหนอยู่ชอบแบบไหนทำอันนั้นเลยสมมติชอบปั่นจักรยานปั่นเกียร์สามมาแบบสักพักแล้วหัวใจคงที่แล้วก็ลองเพิ่มขึ้นเป็นเกียร์สี่ลองเป็นยืนปั่นสลับนั่งปั่นแบบลองเล่นดูนะครับกับหัวใจของตัวเองหรือว่าบางคนเนี่ยเดินชงเดินชันก็ปรับขึ้นไปเรื่อยๆคือผมตอบไม่ได้จริงๆครับว่ามันต้องความชันเท่าไหร่เกียร์อะไรความเร็วเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับร่างกายของทุกๆคนที่ทำกิจกรรมนั้นเลยนะครับว่าเราเนี่ยคุ้นชินกับกิจกรรมนั้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็หัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือทริคในการทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นอยู่ในโซนสองตลอดนั่นก็คือเช็คตลอดครับดูตลอดว่าเอ๊ะตอนนี้เท่าไหร่แล้วถึงแม้ว่าเราทำกิจกรรมเดิมเนี่ยแต่เราอาจจะต้องทำมากขึ้นเราอาจจะต้องกระโดดแรงขึ้นอย่างผมเนี่ยผมก็ต้องกระโดดแรงขึ้นบางทีชกมวยฟันศอกบ้างคือทำอะไรอะไรก็ได้ถ้าเกิดบางคนล้างจานแล้วโซนสองทำเลยครับนั่นก็คือโซนสองของทุกๆคนนะครับก็คือหวังว่าคลิปนี้จะตอบได้ว่าการทำหัวใจโซนสองเนี่ยมันต้องทำยังไงและนี่คือคำตอบของผมนะครับนั่นก็คืออะไรก็ได้นะครับที่หัวใจอยู่โซนสองถ้าเกิดเราแบบกวาดบ้านแล้วโซนสองกวาดบ้านเลยกิจกรรมอะไรที่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆเก่งขึ้นเราจะค่อย มีความถึกขึ้นอดทนมากขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเราก็จะต้องทำมากขึ้นเรื่อยๆครับฉะนั้นอย่ายึดติดว่าเราต้องเดินชันห้านะความชันห้าไปตลอดไม่ให้เราดูที่หัวใจของเราเป็นหัวใจสำคัญนะครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะโพสต์ในช่อง NAEL ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ